สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเปียกปูนใบเตยกะทิสดค่ะ ช่วงนี้อยากทานมาก แต่หาร้านไหนก็ไม่ถูกใจเลย เจ๊ขอมาจัดการทำเองซะเลยค่ะ รับรองว่าหอมมันไม่แพ้ร้านอื่นแน่นอน ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทแป้งข้าวเจ้าลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แป้งขาวยายม่อม เกลือ น้ำใบเตยผสมน้ำปูนใส เทใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เมื่อเทหมดแล้วก็คลุกเคล้าได้เลย เอาให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดี ค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำใบเตยผสมน้ำปูนใสลงไปอีกจนหมด แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้แป้งแตกตัวไม่เป็นก้อนดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วใส่กะทิตามลงไปและคนต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเข้ากัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีแล้วนำไปกวนในกระทะได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนเทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็กวนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนเริ่มเข้ากันดี เอาให้กลิ่นหอมดีเลยค่ะ ค่อยๆกวนส่วนผสมทั้งหมดให้ข้นขึ้นดีเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังไหม้ด้วยนะ ต้องคอยกวนอย่าพักมือเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วไปค่ะ ไปใส่ถุงเตรียมบีบได้เลย ต่อไปเตรียมถ้วยได้เลยค่ะ ค่อยๆบีบขนมเปียกปูนของเราลงไป บีบใส่ให้เป็นรูปทรงสวยงามดีเลยนะคะ เอาให้ครบทุกถ้วย จากนั้นราดน้ำกะทิด้านบนเพื่อเพิ่มความอร่อย ราดใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยงาคั่ว แค่นี้ก็คือน่าทานแล้วนะคะเนี่ย เอาล่ะไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเปียกปูนใบเตยกะทิสด เมนูขนมไทยน่าทานที่บอกเลยว่าหอมหวานละมุนลิ้นสุดๆ หรือใครอยากทำไปฝากผู้ใหญ่แล้วก็เจก็แนะนำนะคะ รับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอน ทำทานก็ดี ทำฝากหรือทำขายก็เลิศ เอาเป็นว่าใครอยากทำตามก็จัดเลยค่ะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ